ครับวันนี้วันคริสต์มาสนั้นเลยแล้ววันนี้วันที่ยี่สิบหก เช้ายี่สิบหกคืนยี่สิบห้าเช้ายี่สิบหกอ่ะหมดวันคริสต์มาสไปแล้ว แต่ฝรั่งก็ยังไม่หมดนะฝรั่งอาจจะเริ่มต้นแต่เราหมดวันไปแล้วไง ก็ คริสต์มาสสำหรับวันคริสต์มาสนะเหรียญก็ เหมือนมันจะ บวกขึ้นมาจากวันก่อนนะถ้าจะไม่ผิด เนี่ยสามสามล้านสี่แล้ววันก่อนถ้าจะไม่ผิดสามล้านสามสามล้านสองอ่ะ บวกมานิดนึงกาล่าก็บวกมานะผมจะดูกาล่าเป็นหลักนะเพราะมีเหรียญนี้เยอะ ขุดเหรียญอยู่ขุดเหรียญกาล่าอยู่เนี่ยมันสาม มันศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สามแปดนะ ก่อนอันนี้จำได้สามต้นๆอ่ะจำไม่ได้ว่าเท่าไหร่อ่ะเออก็ถือว่าขึ้นมานะ ก็เป็นไปตามคาดปลายเดือนจะปลายเดือนมีโอกาสขึ้นก็ไปไม่ได้อยู่อยู่อ่าปลายเดือนอาจจะขึ้นแต่ไม่ได้ แต่อันนี้ไม่ได้คาดหวัง แอดมินคาดหวังปีหน้ามากกว่านะปีนี้จะยังไงก็จะขึ้นจะลงก็อะไรเอาเหอะคงไม่ได้ไม่ไม่ได้ขายอยู่แล้วไง ลุ้นปีหน้า วันนี้ก็จะมาพูดถึงเรื่องว่า คือ แอดมินอ่ะก็คือว่าเทรดเทรดอยู่อ่ะไม่ใช่ว่าอยู่ๆแล้วมันจะ บางทีมันก็พลาดนะจำได้เอาประสบการณ์ในอดีตเลย คือตั้งแต่เริ่มเทรดคริปโตเนี่ยตอนแรกเราก็ไม่ได้ตั้งใจเทรดเยอะหรอก เราตั้งใจเทรดหลักแสนอ่ะหลักแสนต้นๆด้วยซ้ำจะไม่ผิดอ่ะ ก็แบบเอาขำๆอ่ะเพราะเราก็ไม่รู้เรื่องบิตคอยน์ตอนนั้นอ่ะ ไม่รู้เรื่องเหรียญเหรียญ alternate coin อะไรพวกนี้ไม่รู้เรื่องกาล่าไม่รู้เรื่องอะไรเลยเหรียญเกม ก็เลยคิดแต่แต่รู้ว่าอยากจะลองลองเล่นๆดูสักแสนสองแสนนะกลัวกลัวเหมือนกันเพราะว่าไม่เคยไงเป็นของใหม่ เออ จากประสบการณ์นั้นนะแต่พอแต่พอ พอพอเข้ามาแล้วอ่ะ หลวมตัวเข้ามาแล้วอ่ะ หลวมตัวตอนที่ที่เหรียญมันมันขาขึ้นมันจบแล้วไงแล้วก็เป็นขาลงแล้วไง หลวมตัวมาปุ๊บมีแต่ลงกับลงเลย ลงไปเรื่อยๆไง ก็คือแอดมินก็เลยต้องต้องหาวิธีแก้เกมนะแอดมินวิธีแก้เกมก็คือ ก็คือ ลงมาก็พยายามจะซื้อซื้อไปเรื่อยๆสะสมแล้วก็คิดว่าซื้อไปแล้วก็รอรอบรอบขาขึ้นครั้งหน้าไปเลยนะคิดว่าอย่างนี้นะ เออเพราะว่าสำหรับแอดมินอ่ะไม่ค่อยกังวลเรื่องเหรียญมากเท่าไหร่หรอกเพราะว่า มันเอาตอนนั้นอ่ะจำได้ว่าเอากำไรจากเหรียญเอาเอากำไรจาก ทีเฟกมามาซื้อไง เศษกำไรอ่ะเพราะว่าตอนนั้น ทีเฟกอ่ะมันลงเยอะไงแอดมินได้กำไรเยอะเลยอ่ะเยอะมากเลยอ่ะก็เอาเศษเศษเงินอ่ะไปซื้อหุ้นต่างประเทศบ้างเป็นหลักเป็นหลักดีกว่า แล้วก็ซื้อทองบ้างแล้วก็ซื้อเริ่มเล่นทองบ้างแล้วก็บิตคอยน์บ้างอะไรเงี้ยก็คือมากระจายไงก็เลยไม่ได้กังวลแต่ว่าพอเอิญเห็นว่าเหรียญมันลงไงแอดมินก็ ก็ทำเป็นตารางนะว่าจะซื้อเวลาขนาดไหนเงี้ยสุดท้ายมันลงมาเรื่อยๆเลย <laughs> ลงมาไม่หยุดเลย ลงมาแล้วที่สำคัญใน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 อดีตอะ บิตคอยอ่ะมันลงก่อนนะ แล้วก็เหรียญพวก alternate coin อ่ะมันลงไม่เยอะนะตอนแรกอ่ะ มันมันลงเยอะก็ ช่วงบิตคอยลงมาเยอะๆแล้วอ่ะบิตคอยลงมาประมาณสักห้าสิบเปอร์เซ็นต์อ่ะเหรียญเหรียญ alternate coin มันก็เริ่มลงแล้ว เออ แล้วก็พอเหรียญเขาบิตคอยลงมาประมาณ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์นะสมมติร้อยหนึ่งอ่ะเหลือยี่สิบห้าบิตคอยอ่ะ มันลงไปเหลือยี่สิบห้าไม่ได้ยี่สิบห้านะ ลงไปเหลือประมาณสักยี่สิบต่ำกว่ายี่สิบด้วยสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์อ่ะรู้สึกจะจำไม่ผิดนะ มันลงไปเยอะมากแล้วก็ ร้อยหนึ่งลงไปเหลือสิบเจ็ดบาทอ่ะประมาณเนี้ยเออส่วนเหรียญ alternate coin อ่ะ หนึ่งร้อยอ่ะลงไปเหลือห้าบาทอะไรเงี้ยแอดมินแอดมินก็พลาดไงพลาดตรงนี้แหละ คือคือแทนที่เราจะมาซื้อตอนตอนที่มันตลาด รอก่อนไม่ต้อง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 ทยอยซื้อแบบ รอให้มันลงให้สุดอ่ะแล้วค่อยไปซื้ออ่ะจะดีกว่าพลาดตรงนี้ไง พลาดตรงนี้แอดมินก็ทยอยซื้อทยอยซื้อไปเรื่อยๆซื้อไปเรื่อยๆแล้วก็รู้สึกว่าเอ้ยเงินเราแม่งลดลงไปเรื่อยๆเว้ย <laughs> ลดลงไปยิ่งซื้อเงินยิ่งลดอ่ะ <laughs> ลดลงไปเหลือห้าแสนนะ <laughs> เออนั่นน่ะประสบการณ์อ่ะไม่ค่อยดีไงแต่ก็คิดว่าอดทนไว้นะคือมันลงเท่าไหร่เราก็จะซื้อไว้ซื้อเก็บเก็บอะทยอยเนี่ยมันก็เลย ปัจจุบันนี้ก็เลยมีเหรียญเยอะไงเพราะซื้อตอนขาลงไง เออทยอยซื้ออะตอนนั้นก็ขาดทุนอยู่อะแต่ว่าอดทนไง แล้วก็พอมันเปลี่ยนมันมันแล้วพอช่วงมันเปลี่ยนมันกลับเป็นขาขึ้นอ่ะมันก็ได้กำไรไปนะเห็นไหม แต่แอดมินควรจะได้กำไรเยอะกว่านี้จากตรงเนี้ยมันควรจะได้เยอะกว่านี้เยอะเพราะว่าถ้าแอดมินอ่ะปรับกลยุทธ์ในการไปซื้อที่ต่ำที่สุดอ่ะไปซื้อที่สมมติ ร้อยหนึ่งอ่ะ ร้อยหนึ่งใช่ไหมรอให้มันลงมาเหลือสิบบาทก่อนนะแล้วค่อยซื้อเพราะว่าสมมติร้อยหนึ่งอ่ะแอดมินเห็นว่ามันลงมาห้าสิบบาทอ่ะก็ซื้อแล้ว คือนะแต่มันลงไม่สุดไงมันลงเหลือสิบบาทห้าบาทอะไรเงี้ยแทนที่แอดมินจะต้องรอแล้วไปซื้อทีเดียวที่สิบบาททีเดียวอะไรเงี้ยก้อนเดียวใหญ่ๆเลยอะ จะกำไรเยอะกว่านี้เยอะนะหลายเท่าเลยอาจจะเป็นสิบล้านเลยสิบกว่าล้านด้วย พลาดตรงนี้ไง ไม่ได้พลาดหรอกก็คือแค่ว่า วางกลยุทธ์ผิดอะไรเงี้ยแต่ถามว่ามันก็ได้เหมือนเหมือนกันไหมมันก็ได้สามจุดสี่ล้านอ่ะมันก็มันก็โอเค มันก็ได้อยู่แต่ว่า แต่ว่ามันก็ไม่ได้นักไม่ได้เสียเปรียบเพราะตอนแรกๆอ่ะ ไม้แรกที่ซื้ออ่ะ ซื้อปุ๊บแล้วมันลงไปเรื่อยๆ <laughs> เราต้องแก้เกมด้วยการอัดเงินไปเรื่อยๆนะ อัดเงินไปเรื่อยๆแต่ว่าถามว่าเดือดร้อนไหมไม่ได้เดือดร้อนไม่ได้เดือดร้อนเพราะว่า ไอ้ไอ้ที่เอามาลงบิตคอยอ่ะ คือคือประมาณว่ามันเป็นเศษเงินไงเศษเงินจากกำไรจาก ทีเฟกมากกว่า แล้วก็เอามากระจายการลงทุนอ่ะอันอื่นอาจจะกำไรหมดเลยนะ เหลือแต่บิตคอยเนี่ยที่มันตอนนั้นอ่ะปีสองพันยี่สิบเอ็ดมั้งยี่สิบสองจะไม่ผิดอ่ะ เออมันมีแต่ลงอย่างเดียวเลยมันมาขึ้นตอนไปไหนวะปีสองพันยี่สิบสี่เนี่ยแหละมกราขึ้นลงมาเนี่ยขึ้นโอ๊ยนานแล้วตัดคลิปก่อนก็ เอาอันนี้แล้วกันนะก็แชร์ประสบการณ์ให้ฟังประมาณนี้แหละเพราะว่าแอดมินไม่อยาก ไม่อยากอัดคลิปนาน อัดคลิปแค่ห้าหกนาทีก็พอ ตัดคลิปก่อน